One two three สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ใช่ นี่ อันนี้ซื้อมาให้จิมมี่ อันนี้เป็นไข่ไดโนเสาร์ ไข่เซอร์ไพรส์ มาม่าซื้อมาจากเซเว่นใช่หรือเปล่า เดี๋ยว แต่อันนี้มาม่าเลือกเป็นไอ้นี่นะ สัตว์น้ำนะจิมมี่ อันนี้ก็คือวิธีการแกะก็คือจะต้องโยนไข่ลงพื้นให้มันแตกกระเด็นมันจะมีสัตว์อยู่ข้างในโอเคเปล่า
โอเค
เดี๋ยวจิมมี่เป็นคนโยนลงพื้นนะ แล้วดูว่าเราได้อะไรโอเคไหม อ่าโอเค แทนแทนแทนใบที่หนึ่งจิมมี่ให้มามานับก่อนนะอย่าเพิ่งโยนนะอย่าเพิ่งโยนตั้งใจนะ หนึ่งดูว่ามันจะเป็นอะไร ดูว่ามันจะเป็นอะไรหนึ่งสองสามดูว่าจะเป็นสัตว์อะไร ไปไหนแล้วอะไหนอะ เห็นแต่ซากอยู่ที่ไหนอยู่ไหนอะ จิมมี่ดูดิมีอะไรอยู่
เฮ้ยนี่
ไหนไหนไหนอะไร ตัวอะไรอะ ตัวอะไรจิมมี่
ไม่รู้
ปลากระเบน ปลาฉลามหัวค้อน
ก็ฉลาม
ปลาฉลามหัวค้อน อันนี้คือใบแรกของเรา กระจัดกระจายครับผม ใบที่สองใบที่สองใบที่สอง หนึ่ง สองสามใบที่สองจะเป็นอะไร เฮ้ย กระเด็นเลย
แมวน้ำ
ไหนไหนไหน แมวน้ำน่ารัก
ต่อไปใบที่สาม
ใบที่สาม ใบที่สามมามามาอันหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ไปเฮ้ย
แมวน้ำ
เฮ้ยแมวน้ำอีกแล้วเหรอสองตัวเลยเหรอ สองตัวเลยเหรอแมวน้ำสองตัวเลยจิมมี่ใช่
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่
หนึ่งสองสาม
เร็วเกินไหนปลากระเบน
ปลากระเบน
ปลากระเบนสีเขียวเอ้ยปลากระเบนสีม่วงปลากระเบนเบนเบน
สี สีขาวด้วย
สีขาวด้วย
ต่อไปใบที่ห้า
ตัวที่ห้า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไหน
ปลากระเบน
ปลากระเบนอีกแล้วเหรอทำไมได้ซ้ำอ่ะได้ซ้ำสองตัวเลยอ่ะ ปลากระเบนกับแมวน้ำตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้าย
ต่อไป ตัวตัวที่หกหนึ่งสองสาม
ไหน ได้เลยลูกออนไลน์ได้เหมือนกันสองตัวนี่ดูได้แค่นี้เองอ่ะ นี่ปลาฉลามหัวค้อนสองตัวปลากระเบนแมวน้ำสองตัว ปลากระเบน สองตัว มีแค่นี้อันนี้คือสัตว์น้ำนะนี่ปลากระเบนปลากระเบนแมวน้ำแมวน้ำ หมดและไข่เซอร์ไพรส์ของเรามีแค่สัตว์น้ำมีแค่นี้จิมี่ มาอันนี้ไข่มีชีวิตเราไปชุบเมจิกมาเรียบร้อยแล้วครับผม ไปตัวอะไร เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
no เรียบร้อย
อีกหนึ่ง
เอาอีกเหรอ
ให้หนึ่ง
อ้าวโอเค วางอ่ะไป
หนึ่งสองสาม one two three
จะแตกป่ะนะย่าลองดิ
อันนี้เอาแต่ในพื้นหนึ่งสองสาม
อ่ะลอง
one two three สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อันนั้นน่ะ
One two three four five six seven eight nine ten
บ่โอเค
แตะ
มีช่วยเก็บให้หมดก่อน เก็บให้หมดก่อน เดี๋ยวทำให้มันแตกอีกรอบ ทำให้มันแตกอีกรอบ เออ ช่วยเก็บ ช่วยเก็บ อยาก อยากเอาอีกใช่ไหมเอาสรุปเล่นไข่แตก <laughs> เอาหยิบมา เก็บให้หมด โอเค เก็บให้หมดก่อน อันนี้นะ เดี๋ยวทำใหม่ทำใหม่ แตกรอบ แตกรอบ อ่ะตรงนี้ใช่เปล่า อ้าวไป
หนึ่งสองสาม
ต่อ หยิบมา
หนึ่งสอง
แตกเปล่า ต่อ อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เออ ต่อ
หนึ่งสองสาม
แตกเปล่า
ไม่แตกหนึ่งสองสาม
ไม่แตก
หนึ่งสองสาม
ไม่แตกก็มาตรงนี้ มันเป็นดินไม่แตกลูก อ่า โอเค แตก ต่อไป เอาตรงไหน
สาม
ตรงไหน ไหน แตกเปล่า เออ โอเค ต่อไป ตรงไหน ไหนเปล่า เออ โอเค ต่อไป อันสุดท้าย อันสุดท้าย อันสุดท้ายตรงไหน เอ้ย เรียบร้อยครับผม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องตามเก็บกันกระจายหน้าบ้าน นี่ ตายแง่งเก่งเรียบร้อยของเล่นของเราเก็บไปหมด เดี๋ยวเราเก็บไข่ไปเผื่อเราไปเล่นครั้งหน้า ไข่เซอร์ไพรส์มามาซื้อมาที่เซเว่นสองร้อยบาทนะน้องๆ นี่มามาแกะให้ดูมันมีหลายสัตว์ มีสัตว์ทะเลแล้วก็มีสัตว์บก มีสัตว์น้ำของจิมมี่เป็นสัตว์น้ำได้มาอย่างละสองตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.